บ่รู้บ่ได้เนาะโอ้ยโอ้ย โอ้ยแต้มที่สามได้อีหลี ได้เกิดครับมื้อนี้ก็มาลงเบ็ดเด้อ ที่น้ำมาใหม่ ที่เป็นจังไดนะ คกเอ้ยน้ำมันพอแต่มาครับน้ำมันขึ้น ใส่มื้อนี้ก็จำเป็นต้องได้ทางหลายแน่นะ เพราะน้ำเก่ามันอยู่พูดอยู่ลึกๆพุ่นน่ะ มื้อนี้น้ำปลามาน้ำมาจากภูเหรอภูหยวกบ้านเฮานี่ล่ะ ไหลลงมาก็เต็มคลองเต็มห้วยแต่ว่าบ่ทันได้ล้นเดียวพี่น้อง นี่แหละวิธีใส่เฮาก็จังซี่แหละครับ เปิดออกเพราะว่า มันจำเป็นว่าจำเป็นนะครับเพราะว่าแมงสดิ้งนี่มัน แมงสดิ้งแมงจิ้งหรีดนี่มันไต่ได้ เฮาใส่เฮาบ่ได้ใส่เหยื่อตายนะครับต้องใส่เฮาต้องเปิดออกบ่ให้มันไต่ไปเกาะ ไปจับอีหยัง นี่ล่ะเปิดก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยเฮา เบ็ดมื้อนี้ใส่เบ็ดเบอร์14เด้อครับ เบ็ดเบอร์14แต่ยี่ห้อยังบ่รู้จัก ก็อยู่ใส่กัน เอามาเลย นี่วิธีการเกี่ยว เหยื่อเฮาเกี่ยวจิ้งหรีด ตัวนี้เป็นจิ้งหรีด เอากอปีกมันนะครับ เพื่อที่บ่ให้มันตาย เกาะบริเวณโคนปีกที่มันแข็งๆ เกาะปีกไว้ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับ มันก็ที่ดิ้นอยู่ น้ำใส่ลงไปปลามันก็ ที่เห็น เฮ็ดให้แปลนย้อนหยังย้อนเพราะว่ามัน ไต ไปเกาะพอไตไปเกาะปลาก็บ่เห็นเพราะมันจับแล้วมันก็สิบ่ติงบัดนี้ ปลาก็ที่กินบ่ได้ พอใส่ลงไป คือเสียบยากแท้เลย นี่แหละถ้าบ่เห็นแปลนก็อยู่หลักมันก็เป็นจังซี่แหละ ครับมันก็ที่ใส่ได้ประมาณนี้ มองได้มันมาใกล้ตัวมันไหลเขาก็พี่ออก เนี่ยมันมาเกาะได้ เราก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เลยดิ้นยงสิละ เด้อพี่น้องเอ้ยตอนแรกว่าฝนที่บ่ตกว่าซั่นว่าบัดนี้ แหนมไปเบิ่งทางหลังแดงแหล่เอ็นเอ็นไม่กี่ฟ้าเบิ่งดู ตกก็บ่เป็นหยังครับ ผมยังมัก บรรยากาศดีด้วยอยู่ตรงน้ายามฝนตก สวัสดี เด้อครับเด้อพี่น้องผู้อยู่ทางไกลคือกัน เป็นคลิปนี้ ทางไกลไปหาอยู่หากิน บ่ได้อยู่บ้าน ผมก็มีงานประจำเฮ็ดผมคือกัน แต่ว่ามื้อนี้ก็หยุดก็ว่างก็เลยมา ออกมา ใส่เบ็ดเบิ่ง เพื่อเบิ่งทรงคือที่บ่รอดดอก ฟ้ามื้อนี้ ตกคือเก่าล่ะครับ พยากรณ์อากาศว่าก็ 70-80% ก็ถือว่าหนักอยู่ ฝนก็ได้ ตกมาอีกบัดนี้ก็เบิ่ง มาเด้อพี่น้อง บัดนี้ เป็นดีเด้อพุ่นน่ะ บรรยากาศครับ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนา ยามฝนตก หาอยู่หากิน โอ้ ต้องย่านเปียก มันเปียกอยู่แล้วล่ะมื้อนี้นะ โอ้ ต้องลงเม็ดใหญ่ไปหรือเปล่า ลงเม็ดใหญ่ปกเป๊กปกเป๊ก พุ่นนะครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพุ่น น้ำไหลน้ำตนห้วยตน ติดตามให้กำลังใจทีมงานนะครับเด้อ ไป บรรยากาศดี ผมมักจังซี่นะ มักใส่เบ็ดไปฝนลิ้นหน่อย ผมว่าปลามันเห่านะ ครับ บัดนี้หลังจากที่อันเฮาก็ใส่เบ็ดแล้วพอดี ฝนก็งาดแล้วบัดนี้ ใส่เบ็ดแล้วพอดี บัดนี้อันเฮาสิไปเลาะเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่ามันเป็นจั่งใด วันที่อีกรอบค่ำเฮาค่อยสิพยายามอีกรอบนึง แต่ว่าตอนนี้ไปเลาะเบิ่งก่อน โดนเติบอยู่เด้อล่ะ บางหันก็ได้ ฝนตกก็ได้ พุ่นน่ะ จื้นเบิดทางหยังก็ได้ น้ำขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แต่บ่เป็นหยังดอก ลอยได้อยู่ นี่ก็บ่นอนอยู่ เอ้า ได้แล้วครับ แต้มแรกของเขา แต้มแรก แต้มแรก ปลาหมอ โอ้ ปลาเข็งใหญ่ครับ ก็ถือว่าใส่งามอยู่นะ เอาขึ้น ปลาเข็งนา เข็งนาบ้านเรา นี่แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ได้แล้วหนึ่งแต้ม เป็นปลาเข็งนะครับ หรือปลาหมอ ใส่เหยื่ออีกบัด มันก็หล่อนแน่นเด้อ เนี่ยแมงอันนี้ คือเก่าครับ เสียบก้น ปีกมันบ่มี ปีกมันสั้น น้ำขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย น้ำครับพี่น้อง เอ้ย มันคือมิดเสียวะ ได้บ่ได้ก็บ่ได้ว่า หากินมักหาเนาะ พี่น้อง ได้ลุ้นแล้วหลังนี้ครับ อยู่บ่น้อบัดนี้ อยู่บ่น้อ โอ้ ตาย โอ้ แต้มสองครับพี่น้อง มันยังบ่ตาย ยังบ่ตาย ปลาค่อก็ถือว่าไซส์งามครับ โอ้ ไซส์นี้ก็ถือว่าเอาได้ครับ แต้มที่สองมาแล้ว แต้มที่สองปลาช่อน โอ้ ซ้ำตายล่ะพี่น้องเอ้ย มันลงไปอยู่ข้างใต้ ขึ้นหายใจบ่ได้ มันไปพันหญ้า ตายละ ตายแล้ว แต่บ่ทันได้แข็ง โอ้ พี่น้องเอ้ย บัดนี้อยู่บ่เนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ ย่านบ่อยู่ว่าเบิ่งฮอยมันดึงเบ็ดหมูลงไปพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งครับเบิ่ง ดึงคันจมลงไป โอ้ เสียดายแท้วะ ปลานี่คิดว่าสิโตใหญ่อยู่ครับ เพราะว่าปลาใหญ่นี่มันได้กิน มันคาบบ่แฮง มันคาบบ่จัง มันกินแบบตีเอาครับ ตวัดกัดเอา มันบ่อมเบ็ดคือจั่งปลาน้อย คิดว่าเสียดายอยู่ครับ แต้มที่สามบ่ทันได้มา บ่เป็นหยัง เอามีเวลาอยู่เบิดมื้อเบิดคืนเลย เสียบเหยื่อไว้คือเก่าครับ ไป
ไป
ครับเออ ผมน้ำเหมือนกันครับ เห็นได้บ่นี่ คนหนึ่ง ฟังเป็นไฟอ้อมไปทั้งนู้นมาหาบ่ เบิ่งกันครับ โอ้น้ำก็เป็นว่ามันอยู่นี่ครับ โอ้บัดนี้เอ้าพี่น้อง เบื้องหลังนี่ อยู่กับอันนี่เขา อยู่กับทางเขาเถียงเขา อยู่บนโน้นบ่ได้เนาะโอ้ยโอ้ย อยู่อยู่อยู่โอ้แต้มที่สามได้อีหลี อ่าน ได้ก็ถือว่าใส่ได้ครับ
จบคลิปเลยจบคลิปเลย
ใส่งามใส่สวย ได้อีหลีสามแต้มกำลังมาที่ปิดคลิป ที่ย่างเข้าบ้าน <laughs> เข้ามาเถียง มาแต่งไฟไว้แต่ล้อรอบแรง นี่ก็ได้สามแต้มนะครับ หลังสุดท้ายอยู่กับเถียงพอดี ก็ประสบก็ถือว่า ได้อยู่ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเขาก็ ทั้งฝนตกค่ำเนาะเนี่ยก็จมแน่หลอนแน่ ทุลักทุเลไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอหยุดไว้จบไว้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปหน้า อาจจะมีอย่างเด็ดๆให้เบิ่ง ค่ำๆมืดๆครับผมไป